สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมนำรถยนต์อีโคคาร์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Toyota Yaris Ativ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ เชื่อว่าหลายท่านยังติดตามอยู่นะครับว่าผลทดสอบในรุ่นรองท็อปเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงนะครับก็ยังอยากจะรู้ว่าในรุ่นรองท็อปนะครับฟังก์ชันฟีเจอร์จะแตกต่างจากในรุ่นท็อปมากน้อยแค่ไหน รุ่นนี้นะครับในตลาด Toyota ก็จะทำตลาดในชื่อว่า Premium ครับรุ่น Premium ตั้งราคาเอาไว้ 659,000 บาท ราคาแตกต่างจากในรุ่น Premium Luxury หรือว่ารุ่นท็อปสุดอยู่ 30,000 บาท โดยรุ่น Premium Luxury ก็จะตั้งราคาไว้ 689,000 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากในรุ่นท็อปบ้าง รวมถึงนะครับไปดูผลทดสอบนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้จะมีผลทดสอบเป็นอย่างไรบ้าง หรือว่าไปติดตามผลทดสอบของ Toyota Yaris Ativ รุ่นนี้ว่าจะมีสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้างทำผลทดสอบได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ นอกจากนี้นะครับ Toyota Yaris Ativ ก็จะมีชุดแต่งเอาไว้บริการเพื่อนๆ หลากหลายเช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่ชอบ Toyota Yaris Ativ รุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับเราสามารถไปซื้อรถ Toyota Yaris Ativ ใหม่นะครับพร้อมกับชุดแต่งต่างๆ ที่เราชอบนะครับซึ่งมีให้เลือกประมาณ 3-4 รูปแบบนะครับไปทำการตกแต่งแล้วก็สามารถรวบรวมนะครับทั้งยอดหรือว่าราคาตัวรถ แล้วก็รวบรวมในราคาชุดแต่งต่างๆ เข้าไว้เป็นยอดเดียวกันนะครับ ไปผ่อนทีเดียวเลยได้นะครับ ซึ่งจะสะดวกทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาเงินมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกที่หลากหลายที่ Toyota เรียกว่า Toyota Kinto นั่นเองครับ ซึ่งมีความหลากหลายมากขึ้น ไปดูนะครับตามโชว์รูม Toyota ต่างๆ ก็จะมีบริการหรือว่ามีไว้บริการทั้งหมดแล้วครับ ทีนี้นะครับเรามาดู Toyota Yaris Ativ รุ่นนี้นะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Toyota Yaris Ativ ใหม่ก็ให้มาครบหรือว่าชุดตกแต่งต่างๆ ก็ถือว่าสอดรับกับดีไซน์ของ Toyota ไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าที่เป็นลายเส้นแนวนอนนะครับ ตกแต่งเข้ามาก็จะดูคล้ายกับใน Toyota Camry ดูคล้ายกับใน Toyota Altis นะครับ ตรงนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ รวมถึงแนวไฟต่างๆ แนวไฟก็ให้มาเป็นโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ทั้งรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นรองท็อปครับนะฮะรายละเอียดการตกแต่งก็เน้นความสปอร์ตอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครชอบดีไซน์ที่มีความสปอร์ตเพิ่มขึ้น อย่างที่บอกไปว่ามีชุดแต่งให้เลือกมากมายเช่นกันครับ Yaris Ativ ในรุ่นพรีเมียมนะครับเป็นรุ่นรองท็อปเพราะฉะนั้นดีไซน์การออกแบบของห้องโดยสารก็จะแตกต่างจากในรุ่น Premium Luxury อยู่เล็กน้อยครับแต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ก็จะแตกต่างกันโดยเฉพาะในเรื่องของรายละเอียดการตกแต่งต่างๆนะครับก็จะมีความแตกต่างกันบ้างที่ดูตามสายตานะครับมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับก็คือนี่ครับลวดลายการตกแต่งอย่างแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าถ้าเป็น Premium Luxury ก็จะเป็นชุดตกแต่งที่เป็นหนังหรือว่าเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์สีแดงนะครับตรงนี้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับเป็นหนังสีน้ำตาลที่ตกแต่งเข้ามาส่วนเบาะนั่งก็เช่นกันเบาะนั่งในรุ่น Premium Luxury ก็จะเป็นเบาะที่เป็นวัสดุแบบหนังสีแดงทั้งหมดนะครับแผงข้างประตูก็เช่นกันแต่ว่ารุ่นนี้ก็จะมีดีไซน์การออกแบบที่ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยซึ่งถ้าถามผมเองผมก็ค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าดีไซน์ก็ลวดลายไม่ได้ฉูดฉาดอะไรจุดเด่นที่ผมชอบเลยอีกอย่างนะครับอยากจะบอกเลยอยากจะให้ไปลองนั่งกันดูก็คือการออกแบบเบาะนั่งโดยสารของรถยนต์รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเบาะค่อนข้างจะนั่งสบายแล้วก็การออกแบบพนักพิงต่างๆนะครับนอกจากจะโอบกระชับลำตัวแล้วนะครับพนักพิงก็มีดีไซน์ที่ใหญ่ทำให้เรานั่งได้อย่างสบายนั่งได้เต็มหลังครับนะฮะ เรียกว่าเมื่อกี้ได้ลองนั่งลองสัมผัสดูแล้วนะครับรู้สึกได้เลยว่าเบาะนั่งเป็นรถที่ดีไซน์เบาะนั่งได้อย่างสบายแม้ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กเป็นรถแบบอีโคคาร์ก็ตามแต่ว่าดีไซน์ของเบาะนั่งก็ทำให้เรานั่งได้อย่างสบายครับนะฮะจุดเด่นอื่นๆมีอะไรบ้างพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction 3ก้านตรงนี้ก็จะเหมือนกับรุ่นท็อปทุกอย่างนะครับมาพร้อมกับชุดควบคุมเครื่องเสียงนะครับระบบสั่งงานต่างๆให้มาครบนะครับรวมถึงนี่ครับ ชุดควบคุมระบบความปลอดภัยชั้นสูงก็ยังให้มาด้วยนะครับเหมือนกันทุกอย่างหรือว่ารายละเอียดเหมือนกันทุกอย่างกับในรุ่นท็อปพรีเมียม Luxury ครับมาตรวัดเรือนไมล์ก็เช่นกันมาตรวัดเรือนไมล์ให้ความหรูหราทันสมัยดีนะครับหลังจากที่มีการอัปเกรดปรับโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับเรียกว่าดีไซน์ของมาตรวัดเรือนไมล์มีความทันสมัยเพราะว่าเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลทั้งหมดครับหน้าจอตรงนี้ก็แบ่งการแสดงผลเอาไว้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรอบของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็รายละเอียดของความเร็วรถรายละเอียดของอุณหภูมิภายนอกภายในนะครับแล้วก็จอ Multi Information Display ที่จะแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆก็ยังแสดงเอาไว้ครบเช่นกันครับเช่นเดียวกับจอตรงกลางหรือว่าจอเครื่องเสียงชุดนี้นะครับเครื่องเสียงชุดนี้นะครับน่าจะเป็นจอขนาด 12.1 นิ้วนะครับเป็นจอ LED แบบทัชสกรีน 12.1 นิ้วซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto Apple CarPlay ทั้งหมดครับนะฮะรวมทั้งระบบแผนที่นำทางต่างๆที่เป็น Google Map ด้วยครับนะฮะ บอกไว้ทั้งแลนมิเตอร์อุณหภูมิภายนอกนะครับแล้วก็แรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่เรานะครับอุณหภูมิของน้ำก็ยังบอกเอาไว้ด้วยเช่นกันครับหน้าจอตรงนี้ที่ผมชอบเลยก็คือนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นก็คือกล้อง 360 องศารอบคัน แล้วก็กล้องมองหลังกล้องด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับเส้นกระยะ ซึ่งทำให้เราขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็เราสามารถขับขี่ในพื้นที่ที่แคบๆ หรือว่าขับขี่ในพื้นที่ที่จะต้องใช้ความระมัดระวังสูงได้อย่างดีครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ชุดควบคุมแอร์นะครับ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีรายละเอียดสีเข้ามาเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ที่ผมชอบเลยก็คือนะครับ ติดตั้งระบบกรองฝุ่น PM 2.5 ให้มาด้วยครับ สามารถเข้าไปเปิดปิดได้ถ้าเราไม่ชอบครับ แต่ว่าขับใช้งานในเมืองแบบนี้นะครับ ติดตั้งเอาไว้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของสุขภาพของผู้ขับนะครับ แล้วก็สุขภาพของผู้ร่วมเดินทางกับเราด้วยครับ ถัดลงมานะครับที่ให้มาครบเลยนะครับ ช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB Type A นะครับ 2.2 ตำแหน่ง แล้วก็ Power Outlet อีก 1 ตำแหน่งเช่นกันครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้แล้วก็สิ่งที่จะต้องชมอีกอย่างก็คือการติดตั้งนี่ครับ กล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้มาด้วยครับนี่ครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ให้ความสะดวกปลอดภัยแล้วก็ไม่เกะกะสายตา เพราะว่าถ้าเราไปติดเองบางท่านนะครับ สายไฟต่างๆก็ ร้อยระยงระยานะครับ ดูน่ารำคาญแล้วก็ดู ไม่สวยงาม แต่ว่า Toyota พอติดแบบนี้มาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่เรียบร้อยดูสะอาดตาแถมยังช่วยในเรื่องของความปลอดภัยด้วยครับ ส่วนอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับที่ชอบเองนะครับนี่ครับ ช่องวางแก้วน้ำบริเวณคอนโซลด้านหน้า ซ้ายขวาติดตั้งมาด้วย แล้วก็บริเวณแผงข้างประตูถ้าไปลองนั่งเป็นผู้โดยสารด้านหลังดูก็จะเห็นได้ว่าช่องวางแก้วน้ำด้านข้าง หรือว่าบริเวณแผงข้างประตูนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็ให้มาด้วย ก็ถือว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ที่มีการปรับปรุงมาในรถยนต์รุ่นนี้นะครับเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับนี่ครับชุดคันเกียร์ต่างๆคอนโซลเกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัติชุดนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้มานะครับ สามารถผลักนะครับผลักเข้าหาตัวแล้วก็shift บวกลบได้ด้วยทำให้เราขับขี่ในสไตล์สปอร์ตหรือว่าขับขี่เพื่อจะเพิ่มอารมณ์สปอร์ตในยามฉุกเฉินต่างๆ ก็จะ shift บวกลบเกียร์เพื่อจะขับได้สนุกมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเช่นกันครับ แม้ว่าจะเป็นรถยนต์อีโคคาร์ในราคาไม่แพงนะครับ 659,000 บาท แต่ว่าให้มาทั้งเบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮนะครับ ครบจริง ๆ ครับ ผลการทดสอบสมรรถนะของ Toyota Yaris Ativ ในรุ่นพรีเมียมนะครับ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 6.4 วินาที และ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 14.0 วินาทีครับ อัตราเร่ง quarter mile หรือว่า 0 ถึง 402 เมตรนะครับ วัดได้ 19.6 วินาทีที่ความเร็ว 118.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หัวข้ออัตราเร่งทางยาว 0 ถึง 1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตร วัดได้ 35.9 วินาทีที่ความเร็ว 141 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 7.6 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 10.1 วินาทีครับ ภาพรวมของสมรรถนะอัตราเร่งนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเลขอาจจะไม่หวือหวา หรือว่าจี๊ดจ๊าดจัดจ้านอะไรนะครับ ตัวเลขก็อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน NA แบบนี้ เพราะว่าคู่แข่งในตลาดหลายเจ้านะครับ ก็จะไปทำในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบมากกว่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของอัตราเร่งอาจจะเป็นรองบ้าง แต่ว่าในเรื่องของความคุ้มค่าการใช้งานความทนทานก็ถือว่า Yaris Ativ ไม่เป็นรองแล้วก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจในเรื่องของการดูแลรักษาเช่นกันครับ หัวข้อประสิทธิภาพเบรกนะครับในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับระยะหยุดในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ 14.6 เมตรที่ 1.0G ครับและระยะหยุดนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกัน วัดได้ 43.1 เมตรที่ 0.9G ครับก็เรียกได้ว่าประสิทธิภาพเบรกนะครับไว้ใจได้หยุดสั่งได้เลยทีเดียวครับสำหรับ Toyota Yaris Ativ ใหม่รุ่นนี้ครับ ทำการวัดระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารนะครับ ผมเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เหมือนกับการขับใช้งานจริงทุกอย่างเป็นการจำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับ จากความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 62 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 64 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 66 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 68 เดซิเบล A ครับ จากตัวเลขระดับเสียงรบกวนที่ออกมานะครับ ทั้งในช่วงความเร็วต่ำนะครับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ความเร็วสูง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าระดับเสียงอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ย ไม่ได้เงียบจนเกินไป หรือว่าดังจนเกินไปนะครับ เพียงพอกับการใช้งาน แล้วก็อยู่ในระดับที่ใช้งานทั่วไปอยู่ครับ ก็ถือว่ารับได้นะครับ เสียงรบกวนผู้โดยสารของ Toyota Yaris Ativ รุ่นนี้ครับ ด้านอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในทริปนี้ที่เราวัดได้จากมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ ปกติแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ขับใช้งานในเมืองเป็นหลัก ขับทดสอบในเมืองเป็นหลัก แล้วก็จะมีการทดสอบ performance ทดสอบสมรรถนะนอกเมืองบ้างนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่เราวัดได้จากมาตรวัดเรือนไมล์ก็จะอยู่ที่ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรครับ จะขับรถยนต์รุ่นนี้ให้สนุกขับอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ CVTi รุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเทคนิคการขับเมื่อกี้ลองได้สัมผัสแบบเต็มๆดูแล้วนะครับ อัตราเร่งต่างๆ ถ้าเราจะออกตัวได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเหยียบคันเร่งลงไป 100%เต็มนะครับ ค่อยๆเหยียบนะครับ อาจจะเต็มคันเร่งตั้งแต่ 25%ไปจนถึง 50%แล้วก็เติมคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ linear ขึ้นไปเรื่อยๆ รถจะค่อยๆออกตัวแล้วก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกันครับ ไม่จำเป็นจะต้องเหยียบแบบ 100%เต็มนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมลองเหยียบแบบ 100%เต็มดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าการตอบสนองก็ไม่ได้หวือหวาอะไรหรือว่ามาแต่รอบ แต่ว่าถ้าเราค่อยๆเหยียบคันเร่งออกไปนะครับ ก็พบว่าอัตราเร่งทำได้ดีเช่นกันครับนะฮะส่วนอื่นๆนะครับที่เราลองขับในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าภาพรวมอุปกรณ์ต่างๆ ก็ให้มาครบอย่างระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นนี้นะครับทำงานได้อย่างดีเช่นกันครับ แม้ว่าจะเป็นกล้องด้านหน้าเป็นกล้องเลนส์วายนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราลองทดสอบการทำงานต่างๆแล้วนะครับ ก็พบว่าการตอบสนองหรือว่าการทำงานนะครับทำได้อย่างรวดเร็วครับนะฮะลองระบบนะครับรักษาเลนต่างๆนะครับนี่ครับ พวงมาลัยก็จะดึงกลับเข้ามาหาเราได้อย่างรวดเร็วเช่นกันครับนะ รวมถึงนะครับเราก็ได้ลองระบบเตือนก่อนการชนนะครับ ซึ่งระบบเหล่านี้นะครับก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างจะทำให้ผมเองนะครับ ชื่นชมแล้วก็ประทับใจเช่นกันครับ ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงของ Toyota นะครับที่ Toyota เรียกว่า Toyota Safety Sense นะครับ ตรงนี้ให้มาครบแล้วก็ทำงานได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วเช่นกันครับ เอาละครับ ผมก็ได้รีวิวนะครับให้ข้อมูลผลทดสอบแล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์เด่นๆ ใน Toyota Yaris Ativ รุ่นรองท็อปหรือว่าในรุ่นพรีเมียมรุ่นนี้นะครับ ซึ่งตั้งราคาไว้ 659,000 บาท ก็ถือว่าราคาน่าสนใจพอสมควร แล้วก็จุดเด่นก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่แปลกใจที่รถยนต์รุ่นนี้ได้ Car of the Year จากสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์ และก็รถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจ เพราะว่าราคาไม่แพงรวมถึงนะครับยังติดตั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูงเข้ามาด้วย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น รุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นท็อปนะครับให้มาครบ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะครับให้กล้องรอบคันมาด้วย แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ ถ้าเราเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสาร ก็จะเห็นได้ว่าห้องโดยสารนั่งสบายเบาะนะครับออกแบบเบาะมีดีไซน์ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ทำให้เราไม่ว่าจะเป็นผู้ขับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านั่งได้อย่างสบาย รวมถึงนะครับผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำช่องวางขวดน้ำนะครับที่เท้าแขนต่างๆ ก็นั่งได้อย่างสบายเช่นกัน พื้นที่ของเบาะนะครับก็จะมีความกว้างขึ้นนั่งได้อย่างสบายมากขึ้นเมื่อเทียบกับใน Yaris Ativ โฉมที่แล้วครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นจุดเด่นใน Toyota Yaris Ativ รุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับแม้ว่าจะใช้เครื่องยนต์เกียร์บล็อกเดิมก็ตาม แต่ว่าสมรรถนะที่ให้มาพอตัวไม่ถึงกับอืดอะไรมากมายนะครับแต่ว่าขับได้พอตัวถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่างเครื่องยนต์เทอร์โบแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันอาจจะไม่แรงหรือว่าในเรื่องของสมรรถนะต่างๆ อาจจะดูด้อยกว่า แต่ว่าถ้าเทียบในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์อุปกรณ์ที่ให้มานะครับเพียงพอกับการใช้งานแน่นอนแลกกับความทนทานแลกกับศูนย์บริการที่มีมากมายนะครับอยู่หลายจุดหลายตำแหน่งนะครับในตัวจังหวัดก็ไม่ได้มีเพียงแห่งเดียวนะครับหลายจังหวัดก็มีศูนย์บริการ Toyota อยู่หลายแห่งหรือว่าตามอำเภอต่างๆก็ยังมีศูนย์บริการ Toyota เช่นกันครับนี่ก็จะเป็นจุดเด่นจุดที่น่าสนใจใน Toyota Yaris Ativ ไม่แปลกใจนะครับที่ผู้บริโภคนะครับหันมาซื้อ Toyota Yaris Ativ รุ่นนี้ไปใช้แล้วก็เป็นรถที่ขายดีอยู่ในตลาดเช่นกันครับในช่วงท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากท่านผู้ชมฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานของCarInnerทุกท่านซึ่งตรงนี้นะครับนอกจากจะเป็นกำลังใจที่สำคัญแล้วนะครับยังช่วยให้ช่องหรือว่าช่วยให้ระบบ AI ของแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับก็จะทำการเปิดหรือว่าทำการเพิ่มการมองเห็นให้กับผู้บริโภคมากขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้ช่องของเราซึ่งนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงในเรื่องของผลทดสอบนะครับมาฝากผู้บริโภคตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เราก็ตั้งใจในเรื่องของการทำผลทดสอบมาฝากผู้บริโภคนะครับและก็จะเป็นข้อมูลอีกหนึ่งส่วนนะครับมาแชร์หรือว่ามาชั่งน้ำหนักกันนอกจากจะดูในเรื่องของรีวิวต่างๆนะครับว่ามันรู้สึกอย่างไรมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างข้อมูลผลทดสอบก็จะเป็นข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับที่จะสามารถพิสูจน์ได้แน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมในนามของCarInnerก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ